เฮ้ยเพื่อนดูนี่สิดูนี่สิอะไรเหรอมึง เฮ้ยนี่มันโดจินเรื่องใหม่นี่นะใช่ใช่ของโคตรดีเลยเนี่ยแล้วนี่มีวาร์ปหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเพราะคนโพสต์เขาไม่ได้แปะวาร์ปไว้ เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอ่ะโอ้ชัดใช่มาได้จังหวะพอดีเลยเนี่ยดูนี่สิโดจินเรื่องใหม่น่ะของโคตรดีอ่ะ หืม อ๋ออันนี้กูเคยอ่านแล้วล่ะเฮ้ยจริงเหรอเพื่อนขอวาร์ปหน่อยสิขอวาร์ปหน่อยใช่ใช่ใช่เอามาหน่อยนี่ขอวาร์ปอยากสูบ ฮึม วาร์ปโดจินน่ะเหรอถ้าอยากได้ก็หาเอาเองสิไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างไว้ที่ Google หมดแล้ว ขี้งก เมื่อคุณครูถามเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เอาละจ้าเด็กๆเดี๋ยววันนี้จะมาเรียนเรื่องอนาคตของฉันนะ พลอยสีโตขึ้นอยากเป็นอะไรเหรอจ๊ะอยากเป็นหมอค่ะอ๋อโอเคดีแล้วประชัยชิดล่ะอยากเป็นธุรกิจขูดเบคอนครับผมอยากรวยโอ้ดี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 แล้ววินัยล่ะ ผมอยากเป็น ราชาโจรสลัด โอ้โห ราชาโจรสลัดนั่นเหรอถ้างั้นต้องข้ามศพฉันไปก่อนนะลูฟี่ได้เลยเชงคูสหมัดปืนยางยืดดาบธรรมดาเครื่องภาคี โอ้โหโรงเรียนกูแม่งเบียวทั้งนักเรียนและอาจารย์ เฮ้ยเจผักกะเพราอยู่หน้าโต๊ะน่ากินด้วยล่ะเค โอ้ยหิวหิวหิวเออเฮ้ยไอวิน ของกูนี่ของกูอย่านะอย่า ข้าขอ แดก ไอวิน ไอเจไอเคนายดูดิสิกูซื้ออะไรมาดาบนิจิรินอ๋อดาบที่ใช้ปราบอสูรในดาบพิฆาตอสูรใช่เปล่าแม่นแล้วกูซื้อมาจากร้านขายของเก่าราคาถูกมากจะใช้เจ้านี่เล่นฟันดาบผลไม้ซะหน่อยอ้าวแล้วมึงมีอุปกรณ์กับผลไม้แล้วเหรอก็เพราะเงี้ยถึงได้มาหาพวกนายไงล่ะ หา เลเธอ มามามึงแน่ใจเหรอไอ้วินไม่ต้องห่วงไอ้เจกูฝึกมานานแล้วไม่ต้องห่วงหรอกว่ามึงจะบาดเจ็บนะพ่อมึงสิมันไม่ใช่แค่บาดเจ็บแล้วไอ้เหี้ยเคนายกล้องโอเคไหมโอเคเลยเอาละนะ ปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง ทันเดอร์ชิงฉับไวสัตว์เอ้ยพูดเชื่อท่าก็ผิด เออเอออ้าวยังไม่ตายฮะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยแอปเปิลขาดแล้วเห็นไหมกูบอกแล้วว่ากูฝึกมาแล้วเอ้ยเจ๋งว่าไอวินเอาอีกรอบดูสิเอาอีกรอบ เฮ้ยเอไอเอวันนี้เวลาใจมึงไม่ใช่เหรอทำไมมึงไม่ทำอ่ะไม่อ่ะวันนี้ขี้เกียจพีเอสล้างแทนได้ไหมอ่ะว่ายังไงนะแกนี่ตบแม่ง
โอ้ย
พีเอสมึงตบกูเหรอก็ไล่มาทำไมจะตบไม่ได้เหรอขขนาดพ่อกูยังไม่เคยตบกูมาก่อนเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เลวไอ้นิสัยไม่ดีไอ้ใจเลยหุบปากซะมึงไปล้างจานเดี๋ยวนี้มึงก็ด้วยอ้าวน้าแจ๋วทำไมล่ะครับก็เมื่อวานมึงแอบหนีไม่ใช่เหรอมึงลืมไปแล้วหรือไงเนี่ย เออจริงด้วยว่ะกูลืมไม่ต้องพูดมากทั้งสองคนรีบไปล้างจานซะไม่งั้นมึงตาย
ครับ
ครับ นี่เนี่ยโอ๊ยทำบ้าเลยเนี่ยไอเอถือว่าหายกันนะโอเค ปาจิเต้ฉันไม่มีวันยกโทษแกแน่นอนอะไรอะไรดาซอกมึงจะโชว์อะไรเงี้ยเหรอเฮ้อไอ้ไก่อย่างมึงอาจจะมีอะไรดีก็แบบนี้ไงล่ะยา โอ้โหน่าสนใจดีนี่ สิบนาทีต่อมายา สามสิบนาทีต่อมา ไม่เงยกี่โมงแล้วเนี่ยนานจังเว้ยมีนัดด้วยเนี่ย หนึ่งชั่วโมงต่อมายา โว้ยนายไปเลยนะเฟยจะใช้อะไรนานขนาดนั้นไปใช้ให้พ่อมึงดูเถอะโอ้ยเสียเวลากลับบ้านดีกว่าไอ้สัตว์แม่งเซ็ง เอา กูผิดซะงั้น เอาละทหารทุกคนถึงเวลาแล้วที่เราจะมาปราบชีเปลือยร่างยักษ์เพื่อกอบกู้วอลมาเรียขานชื่อเอเดนเยเกอร์มาครับมิคาสะอัคเคอร์แมนมาค่ะอามีนอาเลโตมาครับและโคเออ มึงใครเนี่ย ฉันโรโนอาโซโลกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่นี่ที่ไหนเหรอแล้วลูฟี่ล่ะมึงมาผิดเรื่องแล้วไอ้ควาย skill ลื่นในอนิเมะ เฮ้ยเชี่ยลื่น ไอ้โลกจีขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
เออ
skill ล้มในชีวิตจริง อุ้ยตายไว้แหกลื่น เออเออผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ แม่งเอ้ย <laughs> โจทาโร่ แกคิดเหรอว่าสตาร์แพลทินัมกากาของแกจะเอาชนะเดอะเวิลด์ของฉันได้ เฮ้แกคิดผิดแล้วล่ะดีโอ ระหว่างการเดินทางในประเทศไทยฉันบังเอิญปลุก Stand ตัวใหม่ขึ้นมาเป็น Stand ที่แข็งแกร่งมากต่อให้เป็นเดอะเวิลด์ของแกก็ไม่สามารถเอาชนะได้หรอก โฮโฮกล้าดียิ่งนะถ้างั้นก็เรียกออกมาสิ Stand ตัวใหม่ของแกน่ะโจทาโร่เดอะเวิลด์ จงออกมา Stand ตัวใหม่ของฉัน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ตามมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย
ไปไหนไม่รอดหรอก
อย่าตามมาอย่าตามเข้ามาเดี๋ยวกูแล้วเขาหลอนหูอย่าตามมา
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ให้มันได้อย่างนี้สิ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนารูโตะมีฉาก musical นารูโตะ ซาสึเกะ ซาสึเกะซาสึเกะกลับบ้านเรากันเถอะกลับหมู่บ้านโคโนฮะกันตึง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 กูกูไม่กลับหรอกเพราะหมู่บ้านนั้นมันกาก พ่อแม่กูตายหมดแล้วกูจะอยู่ทำเหี้ยอะไร มึงต้องกลับเพราะมึงคือคู่แข่งคู่แข่งคู่การกูจะต้องชนะมึงให้ได้ คู่แข่งพ่อมึงสิกูจะต้องแข็งแกร่งแข็งแกร่งพอที่จะฆ่าพี่กู เฮ้ยพอได้แล้ว ขอโทษมันขำอ่ะมันขำไม่จริงอ่ะมันไม่เข้ากันเลยอ่ะแล้วจะเขียนบททำเชี่ยอะไรฟ้ากูอาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝え
ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。